ดีครับ พบกับผมโค้ชจอห์นครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูว่า เอ๊ะ ตั้งแต่ทำ TBI มา 1 เดือนกับ 12 วันเนี่ย มีความคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้ว ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับ เราคลิกเข้าไปที่กระเป๋า Wallet นะ จะใช้กระเป๋า Wallet อะไรก็แล้วแต่ ขอเพียงแค่เป็น Chain Polygon นะครับ แล้วเราก็นะครับคลิกเข้าไปที่ช่องค้นพบ แล้วเข้าไปที่ DApp ที่ชื่อว่า Top Business Infinity ครับ กดเข้าไปนะครับ จะพามาดูความคืบหน้าของระบบนะครับ แล้วก็ผลประกอบการนะครับ จากการทำ TBI มา 1 เดือนกับ 12 วัน กด Sign in เข้าไปครับ กด Sign in เข้าไปแล้วนะครับ เราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะ ตอนนี้ Total Invest ทั้งหมดนะครับ Member ทั้งหมด 1,503 ดอลลาร์นะครับ มูลค่าในการนะครับลงทุนหรือ Investor ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 204,224 ดอลลาร์ หรือราวๆนะครับ 7 ล้านกว่าบาทนะจากการที่เปิดตัวรันระบบมาเดือน 12 วัน 7 ล้านกว่าบาทเข้าไปแล้ว ทีนี้ผมจะพาไปดูที่วันนี้ผมจะพาไปดูผลประกอบการของ 3 รหัสของผมนะครับ รหัสแรกคือรหัสที่ 5 นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ เราจะไปดูซิว่าผลประกอบการเดือนกับ 12 วันเป็นยังไงบ้าง รหัสที่ 5 นะครับ รหัสแรก 3,823 ดอลลาร์เราก็จะนะครับ เขียนไว้ 3,000 8,325 ใช่ไหมนะครับ มี 8,300 8,323 8,323 นะครับนะเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะไปดูผลประกอบการรหัสที่ 2 กันก็คือ ID ที่ 7 นะครับ ไปดูกันที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับID ที่ 7 8,118 ดอลลาร์นะครับ บวกเข้าไป 8,118 ดอลลาร์นะครับ ไปดูผลประกอบการของ ID ที่ 3 กันนั่นคือรหัสที่ 3 นะครับ ID ที่ 9 กดเข้าไปดูนะครับ จะให้ดูเพียงแค่ 3 รหัสก่อนนะผลประกอบการจากการที่ผมได้นะครับ มาลงมือทำ Top Business Infinity นะครับ 1 เดือนกับ 12 วัน รหัสที่ 3 2,373 นะครับ บวกเข้าไปอีก 2,373 เท่ากับ 18,814 ดอลลาร์ คูณด้วย 35 ครับ คูณด้วย 35 เท่ากับ 658,490 บาท จากการลงทุนนะครับ จากการลงทุนรหัสละ 33,000 นะครับ รหัสละ 33,000 และสิ่งสำคัญครับ รายได้นะครับ ยังวิ่งไม่มีวันหยุด ยังวิ่งไม่มีวันหยุดยังไง ผมจะพาไปดูนะครับ จะพาไปดูเลยนะ ตั้งแต่วันที่เข้ามาเนี่ย รายได้เข้ามาตลอด เข้ามากเข้าน้อย เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอดนะ จะพาไปดู จึมจึมจึมนะครับ รายได้นี้มันวิ่งเข้ามาตลอดที่ลบเนี่ยเรียกว่านะครับ เราโอนออกไปขายไปทำอะไรกันนะครับไปดูประวัติ เราจะเห็นนะครับว่าเขียวๆนี่คือเข้ามานะ เนี่ยครับ เข้ามาจาก Smart Contract เนี่ยนะครับ รายได้วิ่งเข้ามาตลอดเลยนะ เข้ามาเข้าน้อยวิ่งเข้าตลอดวิ่งเข้าทั้งวันทั้งคืนนะครับ โอ้โหวิ่งเข้าไม่หยุด วิ่งเข้าไม่หยุด วิ่งเข้าไม่หยุดเห็นไหมเข้ามาเข้าน้อยก็เข้านะครับ 2.5 เนี่ยนะครับ 2.5 เป็นเงิน 85 บาทนะครับ ไม่น้อยนะ ถ้า 10 คนก็ 800 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ถ้า 10 คนก็คือ 800 กว่าบาท 0.02 นี่ 68 สตางค์นะครับ โอ้มาเป็นร้อยมาเป็นพันนี่ก็เงินไม่น้อยเลยนะครับ เงินไม่น้อยนะ150 ดอลลาร์นี่ก็ 5,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โหเข้ามาดูนะ เห็นไหมครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ 2.6 0.5 2.6 1.02 1.02 โอ้โหเข้ามาตลอดเวลา ทุกวันมันมีวันเวลากำกับอยู่แล้ว เราจะดูนะ เราดูว่ามันมีวันเวลากำกับ เราสังเกตดูนะ เห็นไหมครับ เขาจะมีวันเวลากำกับให้เนี่ย เวลานะครับ 2024 เดือน 12 วันที่ 4 เวลา 4 ทุ่มนะครับ เวลา 4 ทุ่ม 2 นาทีนะ2 วันที่ผ่านมา และล่าสุดนะเราไปดูล่าสุดอันนี้ล่าสุดก็คือเนี่ยครับตอนตี 5นะครับ ตอนตี 5นะปี 2024 เดือน 22 วันที่ 6 นะครับ ตอนตี 5เนี่ยล่าสุดเลยเข้ามา 2.5 ดอลลาร์ เป็นไงกันครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าหากหลายๆคนเนาะมาดูคลิปนี้แล้ว ผมก็อยากจะบอกว่านะครับ หากสนใจ ขอให้ท่านเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะครับ เข้ามาเรียนรู้ระบบว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะสามารถเป็นทางรอดให้กับคุณได้ไหม แต่ผมโค้ชจอห์นขอยืนยันว่า คลิปนี้จะเป็นทางรอดของคุณ และธุรกิจที่ชื่อว่า Top Business Infinity DeFi คือทางรอดที่จะเป็นอาชีพหลักของคุณได้ในอนาคต นึกดูครับว่าทำ